วันนี้จะพาไปทำอาหารประจำชาติของโมร็อกโกกันค่ะทุกคนเขามีชื่อว่า couscous ความที่เครื่องมันเยอะค่ะทุกคนทำทีเราก็เลยต้องทำเยอะๆเมนูนี้คนฝรั่งเศสหลายๆคนเขาจะชอบกันมากค่ะรวมทั้งสมาชิกในบ้านเราด้วยถึงจะทำเยอะขนาดไหนก็ไม่มีเหลือค่ะทุกคนความที่ประเทศฝรั่งเศสก็จะมีแขกขาวย้ายมาอยู่กันเยอะโดยเฉพาะประเทศโมร็อกโกหรือว่าไนจีเรียคนฝรั่งเศสเขาก็เลยรู้จักอาหารพวกนี้ดีค่ะคุณพ่อนึกอยากกินพาเด็กๆไปตกปลากลับมาก็หิ้วเนื้อหิ้วไก่หิ้วผักมาเยอะแยะมากมายตอนแรกหวานกะว่าวันนี้จะไม่ทำอะไรเลยกับข้าวก็จะไม่ทำจะกินของที่เหลือติดในตู้นั่นแหละแต่พอเห็นพ่อลูกกำลังช่วยกันเตรียมผักแล้วหวานก็อดไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาทำให้อยู่ดีค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดๆเลยแต่ในขณะที่รอต้มน้ำเราก็จะใช้เนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนี่แหละเอามาดาดกระทะให้เหลืองให้หอมก่อนไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวอย่างที่บอกว่า couscous จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเพราะว่าเครื่องมันเยอะค่ะทุกคนนี่ค่ะเนื้อทุกอย่างหวานจะเอามาดาดกระทะอย่างนี้ก่อนดูในส่วนของเนื้อไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของผักกันเลยค่ะผักก็จะมีแครอทมีหัวไชเท้ามี celery มีบวบชูกินีค่ะทุกคนเราจะไม่หั่นให้มันเล็กมากนะเวลาเราเอาไปต้มกับน้ำซอสมันจะได้ไม่เละค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นไส้กรอกของแขกค่ะทุกคนที่นี่เขาจะเรียกว่า merguez เราก็จะเอามาดาดกับกระทะให้สุกก่อนแล้วเราก็จะแยกไว้ต่างหากก็จะมีหอมหัวใหญ่ด้วยมีกระเทียมด้วยพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาหอมหัวใหญ่ที่เราดาดในกระทะเทลงไปถ้ามีน้ำมันที่เหลือจากการย่างเนื้อย่างไส้กรอกเราก็จะเทลงไปในหม้อด้วยค่ะแล้วเราก็จะทยอยใส่เนื้อที่มันใช้ความสุกนานอย่างเช่นเนื้อวัวเพราะว่าเนื้อวัวมันติดกระดูกมาเราก็จะใส่ลงไปก่อนเลยเนื้อวัวจะต้มประมาณ2ชั่วโมงค่ะส่วนเนื้อแกะกับเนื้อไก่ก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีเราก็ถึงจะใส่ทีหลังเอามาดูเครื่องมันค่ะทุกคนนี่จะเป็นเครื่องที่มันผสมมาอยู่แล้วเขาเรียกว่า épices couscous หวานจะใส่ลงไปในนั้นประมาณ2ช้อนโต๊ะเสร็จแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศแบบเป็นครีมค่ะใส่ลงไปในนั้น1ช้อนโต๊ะหวานจะใส่ต้นผักชีลงไปในนั้นด้วยนะทุกคนปรุงเครื่องด้วยเกลือรสดีแล้วก็พริกไทยแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึงเพื่อความเผ็ดแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดปล่อยให้เนื้อมันสุกเสร็จแล้วเราจะมาเตรียมข้าวมันกันค่ะทุกคนข้าวมันจะเป็นอย่างนี้เลยหวานจะใช้ไซส์ขนาดกลางค่ะเราก็จะเอามาเทใส่ถาดอย่างนี้เสร็จแล้วหวานจะนึ่งนะทุกคนแต่ก่อนจะนึ่งก็จะเอามาล้างน้ำก่อนแล้วก็จะเทน้ำมันทิ้งเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำให้มันท่วมข้าวพอดีค่ะทุกคนไม่ใส่เยอะก่อนที่จะเอาไปนึ่งหวานก็จะมาใส่เนยใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งประมาณ15นาทีทุกคนเมื่อเราตุ๋นเนื้อวัวได้ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วเราก็จะเอาแกะแล้วก็เอาไก่ลงไปค่ะตุ๋นไม่เกิน30นาทีเพราะว่ามันใช้ความสุกไม่เท่ากันเราจะต้องคอยระวังค่ะคนฝรั่งเศสจะค่อนข้างเรื่องมากในการกินนะคะทุกคนโดยเฉพาะสามีหวานที่บ้านเนื้อในจะสุกไปก็ไม่ดีสุกไม่พอก็ไม่ดี เปื่อยไปก็ไม่ดีอีกค่ะ ขณะที่ความสุกของเนื้อได้แล้วเราก็จะตักออกเสร็จแล้วหวานก็จะไปใส่ผักเลยค่ะทุกคน ใส่ผักก็เช่นกันทุกคนแครอทหัวไชเท้ามันจะใช้เวลานานกว่าบวบ แล้วก็ celery ค่ะ ส่วนบวบ celery เราก็จะใส่ทีหลัง ก็เช่นกันพอใส่ลงไปแล้วต้องคอยดูด้วยเดี๋ยวผักเปื่อยไปก็จะไม่อร่อยอีก ส่วนข้าวมันเราก็จะเอามายีอย่างนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันให้มันเป็นเม็ดร่วนเม็ดไข่เม็ดมันไม่ให้มันเป็นก้อนเสร็จแล้วก็ได้เวลาตักเสิร์ฟเลยค่ะ ทุกคนกว่าจะได้กินใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ส่วนเวลากินก็จะใส่ถาดวางไว้อย่างนี้เลย ใครชอบเนื้อ ใครชอบไก่ ใครชอบผักอะไรก็มาตักเสิร์ฟเอาเองได้ตามสบาย ส่วนคุณย่าเราก็ตักใส่จานให้เด็กๆเอาขึ้นไปให้บนบ้านแล้วค่ะ ลืมบอกว่าอย่าลืมใส่ถั่วพัวชิดนะคะ ทุกคน อันนี้อร่อยเลยแหละ หรือว่าที่บ้านเราเขาอาจจะเรียกว่าถั่วลูกไก่หรือเปล่าที่มันเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็เวลากินอย่าลืมโรยหน้าด้วยผักชีสดด้วยนะคะ ทุกคน ที่นี่ผักชีที่เขาเอามาขายเขาเอามาจากประเทศโมร็อกโกนะคะ ทุกคนสะระแหน่กับผักชี เพราะว่าแขกขาวเขาจะกินกันเยอะมากเลยในอาหารของเขาแทบทุกอย่างจะใส่สะระแหน่ผักชีใบพาสลีย์เป็นไงคะทุกคน couscous อาหารโมร็อกโกน่าอร่อยไหมเอ่ย ถ้าเพื่อนคุณพ่อเห็นคลิปนี้เป็นต้องทักมาเลยแหละว่าหมดหรือยัง <laughs> เพราะว่าเขาชอบกัน แล้วก็ความที่มันทำยุ่งยากต้นทุนก็สูง เพราะว่าเครื่องมันเยอะ ส่วนมากถ้าไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ๆจริงๆเขาไม่ทำกินกันหรอกค่ะทุกคน เขาก็จะไปหากินตามร้านอาหารประหยัดกว่ากันตั้งเยอะ กินอาหารแขกไปส่วนจูเลอร์ก็ไปเปิดเพลงแขกแล้วก็เต้นให้พวกเราดูค่ะทุกคน entertain เก่งมากเด็กคนนี้
Poi racconti come sta partita.
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ